สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปก่อนนะ ที่เรามาตีมูก้ากันนะครับ ตอนนี้เบลก็ตีมูก้ามาเรื่อยๆนะครับ จนเลเวล 51 นะ วันนี้เก็บเงินมาได้ก้อนหนึ่งนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนอาวุธกันนะ แล้วก็มาที่ร้านค้าอาวุธที่พอนเทล่านะครับ ก็เลือกอาวุธได้สักพักนะ ผมเลือกใช้เป็น Ring Pommel Saber นะครับ จริงๆเลือกอันที่แพงกว่านี้ก็จะดีกว่านะครับ ได้ damage ที่สูงกว่า แต่อนาคตเนี่ย พอเราเป็น Crusader แล้วนะ แล้วเรามี skill Holy Cross level 10 เนี่ย เราจะเปลี่ยนไปใช้หอกทันทีนะครับ ถึงตอนนั้นก็ให้เลือกเป็น lance NPC นะครับ จะเป็นอาวุธที่ดีที่สุด และราคาถูกนะ ตอนนี้ก็ได้ของแล้วนะครับ กลับไปเก็บเลเวลกันต่อนะ นี่ครับได้อาวุธที่แรงขึ้น เราก็จะไม่ได้ตีแค่มูก้าตัวเดียวแล้วนะ เราจะเปลี่ยนไปตีหนอนดินด้วยนะครับ มี damage แรงขึ้นชัดเจนนะครับ จาก 60-70 นะ ขึ้นมาเป็น100ต้นๆนะครับ ในส่วนของ status นะครับ เบลวางแผน status ไว้ที่ Agi 60 นะสำหรับใครจะเล่นสายคีนะครับ ก็อาจจะอัพไปถึง 80-90 เลยก็ได้นะ พอเบลได้ Agi 60 แล้วเนี่ย เบลก็กลับมาอัพ Dex เพิ่มอีก 10 หน่วยนะครับ ให้ถึง 40 นะ หลังจากนี้ก็กด Strength ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะได้ Strength 60 นะ จริงๆ อัพไปจน 90 เลยก็ได้นะครับสำหรับค่า Strength แต่เบลคิดว่า Strength ที่ 60 เนี่ย damage มันก็เพียงพอนะครับ ที่จะ Holy Cross High Orc 2ทีตายนะ ครับพอเบลเลเวล 55 แล้วนะ เบลก็ย้ายมาตี Sandman นะครับ โดยรวมที่ Sandman เนี่ยก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากนะครับ ก็พอๆกับหนอนดินนะ ยาก็ใช้เป็น Red Potion เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังปั๊มไหวอยู่นะ ก็เก็บเลเวลที่ Sandman มาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เลเวล 61 แล้วนะ ก็เลือกที่จะเปลี่ยนเป็น Crusader ทันทีนะครับ ครับจากการเก็บเลเวลนะ ก็มีเงินติดตัวมาด้วยนะ 120,000 การเปลี่ยน Crusader เนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมมานะครับ คือ Rosary 1อันนะครับ กับน้ำมนต์1ขวด Rosary เนี่ยเราหาได้ที่โบสถ์พอนเทล่านะ จะมี NPC อยู่ทางขวานะครับ ที่ขาย Rosary รวมถึงอาวุธของพวก priest ด้วยนะ ครับสำหรับวิธีการเดินนะครับเบลก็จะขึ้นรูปเส้นทางการเดินไว้นะ ทางมุมขวาล่างนะครับ จะได้ไม่งงกัน นี่ครับก็เดินตามเส้นทางมาเรื่อยๆครับพอมาถึงข้างในเนี่ยก็จะมีพวก คนมาขายของ quest นะครับ ร้านคุณจุดๆๆเนี่ยครับถูกมากนะ วิธีการเปลี่ยน Crusader นะครับ อันดับแรกให้เราคุยกับหัวหน้าสมาคมนะครับ ตอบ1นะครับ ข้อถัดไปตอบแน่นอนนะ หลังจากคุยกับเขาเสร็จนะครับ เขาจะให้หาของมานะครับ ของจะมีอยู่3ชุดนะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเราไม่อยากหาของเนี่ยให้เราเตรียม Hand of God กับเลือดเลดิกมาด้วยนะ แต่เบลเลือกซื้อของร้านคุณจุดๆดีกว่านะครับ ดูจากราคาแล้วเนี่ยถูกมากนะครับ นี่ครับรวมราคาแค่ 13,000 เองนะ ถ้าเราซื้อ2อย่างที่ว่าไปก่อนหน้านี้เนี่ย 80,000 เลยนะ ครับก็คุยอีกครั้งนะครับเป็นการส่ง quest นะ ส่ง quest เสร็จนะครับเขาจะให้เราไปที่คุกใต้ดินนะครับ ก็ตามเส้นทางมาเลยนะครับ นี่ครับมาถึงแล้วก็เตรียม skill Endure ขึ้นมาเลยนะครับเราจะต้องใช้นะ ยาปั๊มด้วยนะครับ คุยกับ NPC คนนี้นะครับเลือกข้อ1นะ ขั้นตอนนี้เราต้องใส่ rosary ตลอดเวลาด้วยนะครับ เข้าไปข้างในแล้วเนี่ยห้ามฆ่า monster นะครับ เกือบพลาดนะครับกดตีไปนิดนึงนะ กด Endure ครับแล้วเดินชิดซ้ายเลยนะ หาทางเข้า warp นะครับ คนที่มีค่า Agi สูงๆเนี่ยก็จะสบายหน่อยนะ โดนลุมหนักมากนะครับ นิดนึงนิดนึง ออกมาได้แล้วครับ ก็คุยกับเขาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกลับไปที่โบสถ์พอนเทล่านะ เนี่ยครับที่โบสถ์พอนเทล่านะ NPC คนนี้นะครับที่มี rosary ขาย เราก็มาคุยกับ NPC อีกคนนะ ขั้นตอนนี้เขาจะถามคำถามเรานะโดยสุ่มคำถามมา3ชุดนะครับ สำหรับ quest Crusader การตอบคำถามหรือการหาของอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเบลจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปอีกทีนะครับ เผื่อได้คำถามคนละชุดกันนะ จะได้ไม่งงนะครับ หลังจากตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กลับไปที่ห้องหัวหน้าสมาคมอีกครั้งนะครับ ห้องแรกที่เราเดินไปนะ พอเดินมาถึงแล้วเนี่ยคุยกับ NPC คนนี้นะครับ คนแรกเลยนะ เขาก็จะทำการทดสอบเรานะครับ ให้เรากำจัด monster ประเภทผีดิบทุกตัวนะครับ จำกัดเวลาไว้ที่ 4 นาทีนะครับสำหรับการทดสอบนี้ ครับ ด่านแรกก็เจอซอมบี้2ตัวครับ นี่แมกนัมเบรกไปเลยครับง่ายๆ ชั้น2ไม่มีอะไรเกิดนะ ไม่ต้องงงนะครับ ถัดไปครับ เป็น Archer Skeleton 1ตัวนะ งงเล็กน้อยนะครับ เดินกลับย้อนไปดูหน่อยเผื่อมีอะไรตกหล่นนะ ไม่มีครับด่าน4ก็จะเจอเจ้ากูล1ตัวนะครับ แบททิ้ง <laughs> ถ่ายยากซะเหลือเกินครับ พอฆ่าเสร็จก็เข้าวาร์ปนะครับ เอาลืมอ่านใหม่อีกรอบ ผ่านแล้วครับ ไปคุยกับหัวหน้าสมาคม Crusader ครับ นี่ครับเราก็เป็น Crusader แล้วนะ ตอนเดินมานะครับเบลเดินผ่านมอลล็อกนะเบลก็ซื้อ lance +5ไว้1อันนะครับ แต่จริงๆไม่ต้องใช้ถึง+5ก็ได้ครับ ใช้ lance NPC ก็พอนะ ความแรงก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับ ก็กลับไปเก็บเลเวลที่แซนแมนต่อนะ เส้นทางการอัพ skill เนี่ย ให้เราอัพไปหา Holy Cross ก่อนเลยนะครับ เอา Holy Cross เลเวล10 เสร็จ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนอาวุธมาใช้หอกนะครับ พอเราได้ Holy Cross เลเวล10 แล้วเราเปลี่ยนมาใช้หอกแล้วเนี่ย เราสามารถไปได้ทุกที่นะครับ ที่ damage เราถึงนะ เราไม่จำเป็นต้องเก็บเลเวลตามเส้นทางของอาชีพอื่นนะครับ ไปได้ทั้งอนูบิสทั้งที่เลเวลยัง 60 อยู่ก็ไปได้นะครับ หรือจะเป็นไฮออก โดยไฮออกเนี่ยเรา Holy Cross 2ทีก็ร่วงแล้วนะครับ สำหรับสถานที่เก็บเลเวลนะครับ หลังจากเลเวล 65 ไปแล้วเนี่ยเบลจะไปไฮออกนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะเลือกไปแมวน้ำหรือเป็นมังกรที่กิฟฟิน หรือจะเป็นอนูบิสเลยก็ได้นะครับ หลังจากเลเวล 85 ไปแล้วเนี่ย เราก็จะเลือกอยู่อนูบิสจน 99 หรือจะเป็นนิฟเฮมก็ได้นะครับ ตามที่ damage เราถึงเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ